เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมหลายๆท่านด้วยนะครับ วันนี้MURA MASAก็กลับมากันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมมาเล่นเป็น Dead by เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมเล่นเป็น อะไรอะ Freddy The Freddy เดี๋ยวเราจะเดินหารอบนึงก่อนแล้วก็จะไปวาร์ปไปตรงนู้นได้ มั้ง โอเคด่านนี้มันก็น่าจะเล่นง่ายอยู่มั้ง เรามาดูกันว่าเราจะเก็บหมดหรือเปล่า นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าขอหาคน อุ๊ย เจอแล้ว อุ๊ยแนะ อุ๊ยแนะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เดินมาทางนี้ วิ่งแล้วด้วย วิ่งต่อไม่รอแล้วนะ โอเค วิ่งไป วิ่งไปจ้า วิ่งเอาแบบวิ่งลัดดีกว่า นี่ หนึ่งที หนึ่งทีครับผม เอาไปหนึ่งที เสียงผมอาจจะเปลี่ยนไปหน่อยหนึ่งก็ขอโทษด้วยนะครับผม พอดีว่า เป็นร้อนใน อาจจะพูด เสียงไม่เข้า หูอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ เอ้ย ให้เขาตัน ให้เขาตัน ให้เขาคิดว่าเราเป็นคนยัดไม้ โอเค เราจะได้ไม้ฟรีมาหนึ่งแผ่นละ เขาแบบยึกยักไง คิดว่าผมไม่กล้า คิดว่าผมไม่กล้า ผมยัดไม้ ผมยัดไม้ ผมบอกแล้ว ผมยัดไม้ แต่ตรงนี้ไม้เยอะเหมือนกันนะด่านเนี้ย เพิ่งรู้ เฮ้ย ใช่ นี่ใช่เสาปะเอ้ย เฮ้ย ดูไม่ออกอ่ะ จริง มันไม่มีเรืองแสงขึ้นนะ แล้วใครมันเมื่อกี้แบบยืนมอง อะไรเดาเดะเดาเดะ เฮ้ย เนียนอ่ะ เนียนไปเปล่า เฮ้ยเธอ อุ้ยเธอ อุ้ยเธอ เฮ้ย มันข้ามไปฝั่งนู้นแล้ว มันต้องรีบตามไปให้ทัน เป็นการวิ่งไม่ให้รู้ตัวนะฮะ เขาวิ่งฉีกอ่ะ ใช่ปะเฮ้ย เขาวิ่งไปทางนู้น เฮ้ย กลับไปอะครับ โอ้โห ไม่น่าทัน อุ๊ย นี่แน่ หลอก เป็นการแบบ อย่างเชิงนะ เขาจะไม่รู้ตัวเลยว่าเราว้าร์ปมาหรือว่ายังไงกันแน่ อยู่ดีๆเรามาโผล่ข้างหลังอะ ไง ทริคของผมคือแบบ ถ้าไล่ตรงใกล้ๆเครื่องปั่นไฟก็จะได้เปลี่ยนอย่างนี้แหละ จะปั่นเร็วนะ อุ๊ย อยู่นู่นสองคน หายไปไหนหนึ่งคนนะ หายไปไหนหนึ่งคน เป็นการบิงมาข้างหลังนะฮะ แต่ว่า skill ใช่ครับ ตอนนี้ skill มันบิงได้ บิงตามเครื่อง นี่เอาไปหนึ่งที เอาไปหนึ่งที เจ็บนี้อีกนาน เจ็บนี้อีกนาน เจ็บนี้ก็คงต้องลืม แต่เขาวิ่งฉีกนะ อุ๊ย เจอคนเดิม เพิ่มเติมคืออะไรครับเนี่ย กระโดดลงไปข้างล่าง กระโดดลงไป วิ่งขึ้นมา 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 หรือวิ่งขึ้นมาแล้ววิ่งไวเลยอ่ะอ๋อสปินเฮ้ยไปทางนี้ อะไร เสียงอยู่ทางขวา เสียงอยู่ทางขวา เฮ้ยยัดไม้ยัดไม้นะเรายัดไม้ เฮ้ยก็วนกันอย่างเงี้ย เฮ้ยเขาแบบเชิง อย่างเชิงอ่ะเขาอย่างเชิงอ่ะจริงเหมือนแบบ ผมก็ยึกยักยึกยักให้เขาแบบเอ้ยจะล้มไม้ปะวะเฮ้ยเขาไม่ยอมล้มเว้ย จริง โหแล้วก่อนจะไปช่วยคือคนนั้นจะขึ้นเฟส2แล้วอ่ะ คงน่าจะงอแงอยู่พอสมควรนะอันนี้ขึ้นเฟส2แล้วมั้งใช่ปะ ถ้าผม warp ไปนู่นได้ดีกว่า warp ไปดีกว่าไปไม่ทันหรอกวิ่งช้าเกิน แล้ววิ่งฉีกมาทางนี้ เฮ้ยแต่ทำไมผมไม่เห็นอ่ะเฮ้ยแต่มันใกล้ น่าจะไปช่วยแล้วล่ะเดี๋ยวผมวิ่งกลับไป โอ้ยมันไกลมากเหมือนกันนะ map อะครึ่ง map อะเลยเห็นปะ มันไกลมาก อยู่เลยเปล่า อยู่เลยเปล่าอยู่เลยเปล่า เฮ้ยแทงมีแทง มีแทงให้ด้วยมีแทงให้ด้วย ล้ม ล้มแล้วไปต่อ ล้มแล้วไปต่อ เฮ้ยไปไหนแล้ววะ เฮ้ยรอยเท้าหาย ขึ้นวิ่งขึ้นไป นี่วิ่งขึ้นไปเฉยเอ้าทำไม เป็นคนนี้ล่ะเฮ้ยมี balance landing หลอกใครไม่ได้หรอกหลอกผมเหรอ เฮ้ยได้อยู่ โอเคได้เวลาสร้างไม้ปลอมบ้างแล้ว ล้ม ล้มล้มล้มคนเดียว อุ้ยทางด่านมันแคบอ่ะด่านมันแคบตามไม่ทัน ลืมไปแล้วเหรอว่า มีคนล้มไม้ตรงนี้ไว้อ่ะฮัลโหล เฮ้ย VIP มันอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ เป็นคนล้มเองแต่ดันลืมเองซะงั้น บ้าไปแล้วตัวเธอ ยังปั่นอยู่โอเคไปละ วิ่งวิ่ง วิ่งไปวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปโอเล่โอเล่วิ่งเข้าไป ล้มไม้ โอ้ นี่นะเห็นไม้พอดีตอนแรกคิดว่าไม่มีไม้ ตามรอยเลือดไปเอ้ยโหตามรอยเท้าเกือบพลาด กระโดดหน้าต่างวิ่งออกฉีกซ้าย ฉีกซ้ายมีไม้เอ้ยไม่ใช่วิ่งอ้อมกลับไป เฮ้ยคนนี้ได้อยู่ อ้าวเจอคนนี้แทนหมายความว่าไง What the hell What the hell is going on โอ้คนนี้วิ่งแบบ ไม่ลืมหูลืมตาอะไรใดทั้งสิ้น วิ่งแบบ โหติโกโหติกา เสียงคนวิ่งอ่ะมันก็บอก เสียงต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอ่ะคนเราอ่ะนะ วิ่งฉีกไปวิ่งฉีกไปวิ่งฉีกไปฉีกไปฉีกไป เราเห็นเมื่อกี้ไงแบบมีคนกำลังจะปั่น เฮ้ยไดฮงไดฮาร์ดก็มาว่ะเฮ้ยตรงนี้ใช้ไม้ไปแล้วโอเค ชาร์จละเฮ้ยมึนมึนมึน มึนมึนมึน โอเควิ่งลัดเลย ปั่นเพลินปั่นเพลินไปแล้วตรงนี้ หนึ่งทีครับผม สำหรับคนใจดี แทงให้เพื่อน ชุบโบบะ เฮ้ยงง ดักไงเป็นการดักแบบเฮ้ยมันหายไปไหนแล้ว ใช่ คือถ้าเล่นเฟรดดี้จริงๆอ่ะต้องดักให้เป็นนะ ถ้าดักไม่เป็นนี่คือจบเลย ตอนนี้ยินคนช่วยเหลือตัวเอง อุ้ยคนนี้อีกแล้วเหรอ คนนี้น่าจะโดนแขวนไปรอบหนึ่งมั้งเท่าที่จำได้ อุ้ยหลอกไม่ได้หลอกไม่ได้ คนนี้หลอกไม่ได้ คนนี้หลอกยากเหมือนกันนะ แต่ผมก็ให้คนอื่นเขาสตันเยอะเหมือนกัน ให้เขาสตันไปเยอะอยู่นะหลายๆคนละ โอเคเจ็บ ไม่ได้ยินเสียงเท้าคนที่วิ่งมาก็น่าจะไม่ใช่ปาร์ตี้เดียวกัน ผมเอามาแขวนตรงนี้เลยตรงกลางเพราะว่าจะกระทืบ เครื่อง เราต้องวางแผนไว้ดีๆเลย เครื่องโน้นเลยเหรอ เปล่าเราแค่ขู่ไว้ ทำไมเพิ่งเฟสแรกอะ เขาน่าจะปั่นไฟกันต่อ อ่ะผมกะไว้แล้วเขาต้องปั่นไฟ ต้องมีคนกลับมาปั่นไฟ ให้ หลายๆอย่างให้หลายๆอย่าง ให้หลายๆอย่าง ตรงนี้เขาแบบ ดื้อรั้นไงเขาอยากได้อยากโดน คือข้างหน้ามีไม้ แต่ว่ายังไม่ได้กระทืบ เขาอยากปั่นไฟอ่ะผมก็ทำอะไรไม่ได้ นี่น่าจะล่วง แล้วผมก็จะยัดคนนี้ลง VIP เลย ลง2ผมก็สบายหนึ่งอย่าง คือไอคนนั้นมันนอนไงแล้ว มันต้องไปช่วยกันมันจะเสียเวลาตรงนี้ใช่ แล้วคนนี้ผมยัดลง VIP ลึกเลย เพราะ มันระยะทางมันไม่ไกลพอ คนนี้ตายแล้วเหรอไวจัง ผมเจอคนสุดท้ายแล้ว โอเค ข้างหน้าไม่มีไม้ปลอมมีแต่ไม้จริง เขาจะวนเขาจะวน ทีหนึ่งละโอเคหลอกสำเร็จ มีทางเดียวคือถ้าเขาอยากจะต่อได้คือ ผมไม่กระทืบแล้วนะ เฮ้ยเขาไม่มีสปรินต์ตอนวิ่งเร็ว อุ้ยฟันคว้าของไปทีอุ้ย ได้ยังไงโดนเล่นแล้วโดนเล่นแล้ว จบแล้วจบแล้วนะอันนี้คือจบแล้ว คือคนหนึ่งเขาน่าจะคานหนีผมไปแล้วล่ะ อ๋อแต่ไม่เป็นไรฮะเรามี บาร์บีคิว บาร์บีคิว ช่วยด้วย เอ๊ะ น่าจะอยู่แถวนี้นี่นะ ตอน ก็อยู่หลบๆซ้ายๆ เขาจะอยู่หลบซ้ายๆนะ ผมจะไม่ เฮ้ยอะไรอ่ะไม่ให้ลงหลุมไม่ให้ลงหลุมโถ ผมบอกแล้วผมจำได้ว่าเขาอยู่หลบซ้าย ใจดีไกลก็ เดี๋ยวไว้ว่ามันได้ใจฮะ โอเคจบไปด้วยความสวยงามปิดท่อครับผมคือเหมือนใช้ perk แค่2 perk อะบาร์บีคิวกับอนาโทเฟีย คือไม่ต้องใช้อะไรมากใช้ perk 2 perk อะ เอาอยู่เพราะว่าเรามี perk ต้นเกมอะเนี่ยคืออนาโทเฟียอันเดียวคือเฟี้ยวเลย โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องMURA MASA ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ชมเรื่อยๆเลยแต่ว่าอาจจะช้าหน่อยบ้างก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมนะอาจจะแบบ ก็จะเล่นพยายามเล่นบ่อยๆเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ชมคลิปแบบความสนุกแบบนี้เรื่อยๆโอเคแล้วก็อย่าลืมเป็นล้อในนะครับเดี๋ยวผมไปละเจอกันบ๊ายบาย